ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ทึ ทึ ทึทึไม่เข้าพี่ ใช่
เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมลองก่อน ลบ
อ๋อพี่แป๊บนึงผมผมถอดสายอยู่แป๊บนึง เดี๋ยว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 เป็นเป็นไมค์สองถูกไหมพี่
ครับ
ได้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 โทษที
ถ้าถ้าถ้าไมค์สองไม่ติดลองลองลอง ลองลองลองเอาไมค์หนึ่งลองลองลองครับ
อ๋อให้ผมถอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไมค์ไมค์สองก่อน
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวลองไมค์สองก่อนพี่แต่ไมค์หนึ่งตอนนี้ผมส่งไปให้พี่อยู่เนาะ
ครับ
โอเคของผมมามาอยู่ไมค์หนึ่ง เอ้ยนัดดูสกาเลตให้พี่หน่อย
ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ไม่ไม่ขยับเลยไม่ขึ้นเลยพี่
ไม่ขึ้นเลยเหรอ อืมเพราะว่า
ไม่ขยับมาเลย
เขาก็ใช้เอาที่นี่นะไอ้ช่วงที่แล้วอ่ะ
อ๋อเหรอพี่
อ่าเดี๋ยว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 ยังไงลองผมผมผมลองสับสายไปไมค์หนึ่งนะครับลองลองเสียบไปไมค์หนึ่ง
เอ่อให้ให้ผมถอดลำโพงไมค์หนึ่งก่อนใช่ไหมพี่
ครับครับ
ได้ครับ อ๋อโอเคขออนุญาตนะพี่ถอดแล้วนะ พี่นัทพี่พี่ขยับสายอยู่พี่จิ้มอยู่ ใช่ ลองดู
ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลทดสอบ
มาปะ
หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลทดสอบ
มาปะ สีแดงปะ
ได้ไหมครับ
มาพี่
ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
line out ติดไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ไม่นี่พี่เปลี่ยนมาใช้ช่องหนึ่งนะ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ ติดไหมครับ
ติดครับ
ติดครับ ชิบหายแล้วงานนี้ สายมันขาดหรือไงวะเนี่ย
เดี๋ยวกัน ไม่ไม่ไม่พี่ ถือพี่พี่ ฮัลโหลครับ
ครับว่า
พี่งั้นงั้นผมหรือผมจะย้ายเมนผมเป็นไมค์สองดีไหม
อ่าครับครับ
แล้วแล้วผมก็เอาเป็นไมค์หนึ่งดีไหม
ได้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 ครับลอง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 ดูก่อนนะครับ
เดี๋ยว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 ขอ อ่าผมผมผมส่งเป็นผมจิ้มไมค์สองก่อนนะพี่นะไมค์ ไลน์ผมนะพี่นะเหมือนเดิม แทนไมค์หนึ่ง ถือถือ ถือถือถือ ถือพี่พี่ครับ เอ่อ ตอนนี้ไม่มาครับพี่พีเอ ถือถือมาละ แต่มาแบบ แตกๆอะพี่ โอเค ดีขึ้นพี่ถือสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคพี่เลเวลได้เลยอะมา มาเลย ออนไลน์มาปะมา
มามาพี่แต่เหมือน
ถือตัวนี้มาปะ มานะเนี่ยกราฟตีอยู่ กดกดที่มาเตอร์ดิ ถือถือ มาปะ มา Scarlett เนี่ยตีอยู่
ฮัลโหลครับ มาไหมครับ
มาครับพี่
โอเคครับผมครับครับ
โอเค
ครับแค่นี้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวรอบแสดงว่ารอบหน้าเดี๋ยวผมต้องเอาเอาเอาเป็นสองนะพี่เนาะ
ครับครับครับผมโอเคครับ
เอาเป็นสอง in เป็นเอ้ย in เป็นสองเอาเป็นหนึ่งโอเคครับ
ครับครับ
ได้ครับพี่
ครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ไม่เสียงมันหายไปพี่
ถือถือ เดี๋ยวผมขอไล่ออนไลน์หน่อยนะพี่นะ ไม่มาเหรออันเนี้ย Scarlett ไม่มา ถือถือถือ
ไม่มาเนี่ยของพี่
นี่มันหยุดไลฟ์อยู่เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง
ถือถือสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็คทดสอบครับหนึ่งสองสาม
ดีมากเลย
จีเหรอ
ตอนนี้นัดเปิดของพี่อันเดียวของนัดปิดไว้อยู่
อันนี้เปิดของพี่เองวะ
ใช่เปิดของพี่
ถือถือ มามาแต่มาจีถูกไหม ฮัลโหล ไกลแล้ว <laughs> ระบบยังไม่นิ่งแป๊บนึง แป๊บนึงนะกำลังไล่อยู่รีบๆทำอยู่ รับลูกใช่ไหม โอเคโอเค เออเออ ใช่ใช่โอเค แล้วแต่แม่พ่อนี่อยู่อะเอาให้พ่อทำไงอะ เออ เออ เมื่อกี้มันเข้าไหนวะเข้าอันนี้นะถูกไหม